นี่วันนี้มาวันนี้มาทำอะไรวันนี้
บอกครับ มาซื้อน็อตครับ
นี่เมื่อวานซื้อ spacer กับจานไปโหน็อตเองนี่ไปถึงดาวพลูโตแล้วเนี่ย
ครับ เอ่อทดสอบครับใช้รุ่นทดสอบ
<laughs>
รุ่นทดสอบ
โคตรยาวอ่ะโอ้โห ยาวมากน็อตมันนะโอ้โห ทะลุไปหลังนู่นนะมั่งดุมอ่ะ
ไม่ทะลุครับผมพอดีพอดี
<laughs> นี่วันนี้ได้ซื้อน็อตนะครับไปสี่ตัวใส่ spacer ไม่ต้องขันแน่นแล้วเผื่อหลุดบ้างโอ้โห เผื่อถอดเผื่อถอด
ไม่ถอดแล้วครับ จบละตรงนี้ครับ
<laughs> นี่ใส่จานเอาดูดิรอแค่ไหน แล้วไม่ขันให้มันแน่นกว่านี้เลย
เดี๋ยวค่อยกลับไปขันต่อเหมือนกัน
อือหือ ขันไปเลยประแจก็อยู่แค่นี้ ขันมากหลุด ขันตึงๆ เอาใส่สี่ตัวเออ นี่ ลองจานนี้อือหือ รอ ไม่มีแล้วมั้งเบอร์เล็กมันหายปะวะ จะมี
ไม่มีครับ
หายเนี่ยลูกค้าใช้อ่ะหาย อืมเอาหมุนกลุ่มๆไปก่อนก็ได้ข้างนอกเดี๋ยวค่อยไปข้างนั้น อืม อืมอ่ะโอ้โห รอดีดีด้วยอ่ะแน่นอนว่ะ อืม ตกหลุมไม่ต้องกลัวเลยเนี่ย
ติดทนครับ
ไปโอเค